พันต้นๆก็ล่าบอสได้แล้วนะครับนะกลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับอาชีพ ล่าบอสกับอาชีพลงวอยที่ดีที่สุดในเกม แน่ สมัยก่อนนี้ ก็มีอาชีพนี้เท่านั้นก่อนจะมีวานะครับก่อนจะมีวาก็มีอาชีพนี้นะครับดีที่สุดในเกมเลยนะครับล่าวอยเห็นไหมขนาดมีเกาะนะครับเนี่ย ยังทำลายเกาะเข้าไปได้นะครับอาชีพอื่นไม่สามารถมาล่าได้นะครับเนี่ยถ้ามีเกาะอย่างเงี้ย โอ้โหดูระเบิดครับโคตรแรง บึ้มเห็นไหม สุดจัดประหลาดบอกเลยนะครับนะ ล่าแบบชิวๆยืนแบบชิวอ่ะผมบอกเลยยืนแบบชิวๆเลยอะครับ ใครสนใจตัวนี้ก็ไปดูในเพจได้นะครับ นะพันต้นๆนี่เลยนะครับ มีสัตว์วิ่ง50ด้วยนะครับ ลงวอยเอาเหรียญแมวชิวๆนะครับบนๆนะกลางๆก็พอได้นะครับล่างๆอาจจะยากหน่อย แต่พันต้นๆนะครับเล่นโหดเล่นได้เท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ นะขอล่าวอยสัก 2-3 ตัวแล้วกันนะครับ แต่ลงดันจะกากมาก <laughs> บอกไว้ก่อนเลยนะครับลงดันนี่โคตรกากนะครับแต่ล่าวอยนี่โอ้โห มนุษย์ต่างดาวอ่ะโคตรโหด เป็นอาชีพที่ล่าวอยโหดที่สุดแล้วนะครับ สำหรับเจเนนะ รูนขอแค่รูนมีแค่2อันพอ นะครับรูนมีแค่2อันพอ นะไม่ต้องมีเยอะ ดูเลือดผมเด้งดิครับ โอ้โหเลือดเด้งขนาดนี้หวานเจี๊ยบดิครับ เนี่ย เราไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้ๆก็ได้นะครับเรายืนออกมาเห็นไหมเราผมยืนตั้งไกลอ่ะชิวๆอ่ะมันจะมีเกาะนะครับ แต่เจนีเรามันจะมี skill ที่ทำลายเกาะนะแต่ถ้าเอาพวกวาพวกเจนอสพวกอะไรมานี่ไม่ได้นะครับอันเนี้ยโลล่าบอยเนี่ยโคตรกาก <laughs> ดูครับ ชิวๆอ่ะ ผมปาขวดโอ้โห100M อ่ะปาขวดแก้วไป10 กว่า M อ่ะ โคตรเท่เลยนะครับ เห็นไหมโคตรมันอ่ะ แป๊บเดียวจบครับ โคตรโคตรโหด เฮ้ยพันต้นๆนะครับเนี่ยรีบเลยนะครับใครได้ไปผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับมี สัตว์ขี่ 50% ด้วยนะ เย็ดเข้ การ์ดทีเด็ดเลยนะครับ คือการ์ดใบนี้นะครับ ทำไมการ์ดพึ่งดาวทำไมถึงดีนะครับ เพราะว่า ใช้กับแอดก็ได้นะ ใช้กับแอด พ่อค้าฟาร์มไล่หลอดก็ได้นะครับ ไม่ต้องเสียลูกกระสุนปืนนะ แล้วก็เจเนเนี่ยผมว่าน่าจะคุ้มสุดแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ต้องเปลืองยานะครับ ไม่ต้องเปลืองยานะ เห็นไหมเพื่อนเห็นผมกดไหม ไม่ต้องเปลืองอะไรเลยครับ ไม่ต้องเปลืองยา ไม่ต้องเปลืองอะไรเลยนะครับ โคตรดีนะครับ เห็นไหมเราออกมาเลย ปล่อยให้ไอ้ ลูกน้องเราจัดการไปนะครับ เห็นไหมมันลบบัฟไอ้เกาะด้วยได้ด้วยนะครับ โคตรดีเลยนะครับ อาชีพอื่น ผมลองเอาอาชีพอื่นมาแล้วนะ มันจะติดเกาะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> โอ้โห เกิดมาเพื่อวอยเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลย อาชีพ เจเนนะครับ ขอแค่มีรูน2รูนก็พอ <laughs> นะ มีแค่2รูนก็จบแล้วนะครับ เย็ดเคสุดจัดประหลาดบอก เอาตัวนี้ก็พอแล้วกันนะครับ เห็นไหมล่าแป๊บเดียวผมเหรียญผมเพิ่มมาเยอะมากนะครับ status ที่อัพ นะครับ จะลง INT กับ Strength นะครับ มันใช้ MATK แล้วก็ ATK ด้วยนะครับ ก็เฉลี่ยกันที่เหลือผมลง VIT เลยนะครับ เอาเลือดนะ 700,000นะครับ เลือด 790,000เลยนะครับ ของสวมใส่ก็เหมือนของซุปโนวาคิลี่ไซตามะเหมือนกันเลยนะครับ เปลี่ยนแค่อาวุธเท่านั้นนะครับ อาวุธใส่ตัวนี้นะครับ อัพขั้นสุดนะ บวก15ในตลาดเต็ม นะครับ200กว่า M เอง เป็นอาชีพที่ใช้ของถูกมากๆนะครับ แต่มันจะแพงตรงที่การ์ดใบนี้นะครับ มันจะแพงการ์ดใบนี้ ก็ 1,000M อ่ะ เก็บให้ได้ 1,000M คือจบเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีการ์ดใบนี้เราจะเดี๋ยวผมจะวางปลูกต้นไม้ มันจะเสียขวด เอาใหม่ปึ๊บ เห็นไหม ผมจะเสียขวด มันจะเป็นขวดยา แล้วก็ แปลงร่างก็ยังเสียครับ แปลงร่างก็เสีย โอ้ เสียหมดนะครับ เยอะมากนะครับ ต้องใส่นะ ใบนี้ต้องใส่ ไม่งั้นนี่ผมบอกเลยว่า โอ้โห เปลืองจัดๆ ไม่ไหวนะ เปลืองมาก รูนจำเป็นนะครับ นี่ จำเป็นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แถวล่างนะครับ อันอื่นอย่าเพิ่งไปหาอันนี้แถวล่างก่อน มีโอกาสออก 6% อันอื่นน่ะ มันออกง่ายๆ แต่อันนี้ออกยากนะครับ 12 หรือ 6 วะ เดี๋ยวผมดูก่อน จำไม่ได้แล้วนะครับ เล่นโคตรนาน ไหนอะ เจนี่เขา โอ้โห เล่นอย่างนาน อยู่ไหนล่ะเพื่อน นี่ โอ้โห รูนเยอะมาก นี่นะครับ โอ้ ออก 6% ว่ะ ยากอยู่นะครับ 6% นี่ยากอยู่ หาให้ได้ครับ นะ โอกาสออก 6% นะ ต่อมาเป็นรูนอันนี้นะครับ นี่ตัวนี้ อันนี้คือ มันเรากดยังไงเราก็ได้แถว3อยู่แล้วนะครับ มันไม่มีโอกาสออกนะ เพื่อนๆหาอันนี้ให้ได้ก่อน เนี่ย โอกาสออก 6% นะ ทำไมเราจะเรียกสัตว์เราจะเรียก ลูกน้องออกมาได้2ตัวก็คือ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ damage แรงมาก ตัวนี้จะเป็นตัวแท้งนะครับ มันจะดูดบอสให้มาตีนะครับ แล้วไม่มีวันตาย อมตะครับ โคตรโหดนะ กดทีเดียวออกมา2นะครับ อีกอันนะครับ เราจะปลูกต้นไม้ได้3ต้น กดครั้งเดียวปลูกต้นไม้ออก3ต้นเลยนะครับ ก็คือรูนนี้ นี่ก็คือรูนนี้ แถวล่างนะครับ เราเปิดยังไงเราก็ได้อยู่แล้ว3แถวนะ ไม่มีโอกาสออกไม่มีอะไรนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะครับ รูนหา2อันนี้ให้ได้นะครับ ที่เหลือก็ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ แคปเอาเลยนะครับ skill นะครับ อันนี้คือ skill นะครับ อัพตามผมเลยนะครับ หรือเพื่อนๆจะอัพแบบอื่นก็ได้ ใครที่มี rune แล้วมันจะสามารถเรียกได้2ตัว เห็นไหม ติ๊กอันที่2กับอันที่4นะครับ อันนี้ก็ปลูกต้นไม้ อัพแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นคลาส4อัพครบนะครับ skill ที่ set ไว้ auto แค่ skill นี้นะครับ กับ skill กระดูกแตก เราจะปล่อยท่ากระดูกแตกไปนะครับ เอามาใส่แค่2อันนี้พอนะครับ อันอื่นกดมือเอาหมดนะครับ มันจะได้ง่ายๆนะ จะไปใส่ auto เดี๋ยวมันจะยุ่งยาก auto มันจะงึกๆงักๆนะครับ อันนี้ยืนแบบชิวๆเลยนะครับ buff รวม buff รวมผม มันจะมี skill หนึ่งที่เราต้องกดมือนะมันใส่ buff รวมไม่ได้ก็คือ skill นี้ ลากลงมาเลยนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับกับอาชีพที่ถูกลืมนะ ถูกลืมเลยแหละผมว่า ไม่ค่อยมีคนเล่นกันนะครับแต่เก่งเก่งกับบอยจัดๆนะครับอาชีพนี้ ล่าบอยมันๆนะครับพันต้นๆนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ